นิทานบั้งไฟพญานาค ตอน พลังแห่งความจริงต่อเลย ความท้าทายจากความโลภ หลังจากที่บั้งไฟพญานาคปรากฏชัดเจนในคืนจันทร์เต็มดวง คำสาได้รับการยอมรับ จากชาวบ้านหลายคน แต่ก็ยังมีบางคนที่หัวใจเต็มไปด้วยความโลภและเยาะเย้ย พวกเขาอยากได้พลังจากพญานาค เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว หนึ่งในนั้นคือพ่อค้าชาวบ้านชื่อนายชาญ เขาเข้ามาหาคำสา เจ้าบอกว่าสิ่งนี้คือพลังแห่งพญานาค งั้นข้าขอใช้มันหาเงินหาอำนาจได้บ่คำสาส่ายหน้าน้ำเสียงหนักแน่น บ่ได้ดอก สิ่งนี้คือศรัทธาและความจริงบ่ใช่ของเล่นหรือเครื่องมือหาโลภะ นายชาญหัวเราะเยาะ เอ้า หรือเจ้าจะเฝ้าความจริงนี้เพื่อใคร พวกเขาก็อยากได้สิทธิ์ใช้พลังเหมือนกัน คำสารู้สึกถึงแรงกดดัน แต่เขาพนมมือ สวมแหวนและถือลูกแก้วแน่น ข้อยบ่ยอมให้ความโลภมาบิดเบือนความจริง พลังนี้มีไว้เพื่อผู้ที่ศรัทธาแท้จริงเท่านั้น พญานาคหัวเราะเบาๆในใจคำสา เจ้าทำดีแล้ว ลูกเอ้ย นี่คือบททดสอบอีกแบบหนึ่งศรัทธาบ่ได้อยู่แค่ในคำเว้า แต่ต้องมั่นคงต่อสิ่งที่ถูกต้อง บททดสอบแห่งความอดทน วันต่อมาคำสาพบว่า การเผยแพร่ความจริงไม่ง่าย ชาวบ้านบางคนยังไม่เชื่อ หรือเชื่อแต่สงสัยในความจริงใจของเขา เขาจัดการประชุมชาวบ้าน บอกเล่าประวัติและความหมายของบั้งไฟพญานาค บั้งไฟพญานาคไม่ใช่เรื่องเล่าลือ แต่มันคือสัญญาณแห่งความจริง และศรัทธา บางคนพยักหน้าเชื่อ บางคนส่ายหน้าไม่เชื่อ แต่คำสารู้ว่าเขาต้องอดทนและไม่หวั่นไหวต่อเสียงเยาะเย้ย การสืบทอดศรัทธา คำสาเริ่มสอนเด็กๆในหมู่บ้าน ให้รู้จักเรื่องราวของพญานาคและบั้งไฟ ทุกปีเขาจะนำพวกเด็กๆ มานั่งริมโขง สอนให้สวดมนต์ระลึกถึงพญานาค และให้รู้จักคุณค่าของศรัทธา เด็กหลายคนตื่นเต้นและเชื่อถือ แต่ก็มีบางคนเริ่มตั้งคำถาม ทำไมบางปีไฟพญานาคบ่ขึ้น คำสายิ้มและพูดด้วยเสียงอ่อนโยน เพราะว่าศรัทธาบ่ได้อยู่ที่การเห็น แต่ต้องอยู่ที่ใจและการกระทำของเจ้าด้วย การเผชิญหน้ากับการบิดเบือน เวลาผ่านไป มีคนนำเรื่องบั้งไฟไปบิดเบือน เพื่อเรียกร้องผลประโยชน์ คำสาต้องออกโรงหลายครั้ง อธิบายและชี้แจงด้วยเหตุผลและความจริง บ่มีไผใช้พลังพญานาคได้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวได้ พลังนี้มีไว้เพื่อศรัทธาแท้จริง พญานาคปรากฏตัวในฝันของเขาอีกครั้ง เจ้าทำดีแล้ว ลูกเอ้ย แต่จำไว้ ความจริงต้องเผชิญหน้ากับโลภะและเยาะเย้ยอยู่เสมอ แต่เจ้าจงมั่นคงและทำด้วยหัวใจ พลังแห่งความจริง ทุกปีบั้งไฟปรากฏ คำสาเผยแพร่เรื่องราว ให้ชาวบ้านรู้ว่า พลังแห่งพญานาค คือสัญญาณของความจริงและศรัทธา ไม่ใช่เครื่องมือหาอำนาจ ผู้คนเริ่มเรียนรู้ที่จะเชื่อถือและปฏิบัติตามคำสอน บางคนที่เคยเยาะเย้ยก็กลับมาเคารพและช่วยสืบสานความศรัทธา คำสารู้ว่าเส้นทางนี้ยังยาวไกล แต่ตอนนี้เขาไม่หวั่นใจอีกต่อไป เพราะเขาได้รับทั้งลูกแก้วศรัทธาและแหวนพญานาค พลังแห่งความจริงได้อยู่ในหัวใจของเขาแล้ว ศรัทธาแท้จริงต้องอยู่ที่ใจและการกระทำไม่ใช่คำเว้าเพียงอย่างเดียว ความโลภและความเยาะเย้ยเป็นบททดสอบสำคัญ การสืบทอดความศรัทธาต้องอดทนและมั่นคง พลังแห่งความจริงคือสิ่งที่คนหัวใจบริสุทธิ์สามารถสัมผัสได้